นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปราราทังขมาทะเมพันเตอหังขมามิ ตุมเหหิปิเมคมิตพังสัพพธาปุตตกาโมละเพปุตตังทนกาโมละเพทะนังอัติกาเยกายกายเทวานังปิยะตังสุตตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโน ทาเวสุวรรณโนมรณงสุขขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทยพุทธาอัทวีสตินายกา สัเพปฏิทิตาไมายหังมัทเ,เ,ตเตเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมาหังพุทธโทธธรรมทวิโรจเนสังโคปฏิทิโตไมาหังอุเรสภพะคุณากโรหาทะเยเม,มอนุรุธโธสารีปุตโตจะทักคิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิง โมคลาโนจจาวะเมเกทักขิเนสวเนไมหังอัซุ่งอานันทราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุพาสุ้งวามะโสตะเกเกสันเตปิธิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโว กุมารกสโปเถโรมเหสีจิตาวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณาการโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนราสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังชักคังปัจช,ชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกังขันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปาการะสันทิตาชินา,นานานาวรสังยุตตาสัตปาการะลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตา พาหิราชัตตุปัทวาออเสสาสัมโนยันตุอนันตะชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธ,ธปัญชเรชินะปัญชระมัชฉมิวิหรันตังมหีตะเลสัทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิจวะมันโตสุคุตโตสุรัโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธรรมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญเรตี ชยาสนาคตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังการาทโยพุทธ,ธาอัธวีสตินายกาสเพปฏิธิตาไมาหังมัธเกเตมุนิสาราสีเสปฏิธิโตไมาหัง พุโทโธธัมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทิโตไมยหังอุเรสภะคุณากโรหาทะเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมคคลาโนจะวามเกทักขิเนสวเนไมยหังอสุ่งอานันทราหูโล กัสโปจะมหานาโมอุพาสุ่งวามะโสตะเกเกสันเตปิธิพาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมารก,กัสโปเถโรมเหสีจิตวทะทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิถาสิคุณากโโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกาม,ามาสะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถรา ชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาศีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชชักังปัช,ชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันทโมอร,รปริตันจะอาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชาทนังอาสิเสสาปาการะสันธิตาชินา,นานานาวระสังยุตตาสตปาการะลังกาตาวาตปิตาธิสัญชาตาพาหิรัช,ชตุปัทวาอเสสาสามัมโนยันตุอนันตชินเตชาสาวะสะโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธ,ธปัญชเรชินะปัญชระมัชมหิวิหรันตังมหีตะเลสัทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถว ธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธรรมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญเรตีชายาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโร ฮาทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทัทคิเนโกนทันโยปิธิพาคัสมิงโมคลาโนจะวามเกทักคิเนสวะเนไมหังอาสุ้งอานันทราหูโลกัสโปจะมหานาโมอุพาสุ้งวามะโสตะเกเกสันเตปิธิพาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโรโรนิสินโนสิริสัมปนโนโสพิโตมุนิปุงคาโวกุมารกัสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิถาสิกุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตาวันโตชินโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังท่ชักขังปัช,ชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธัมโมรปริตตันจะอาตานาติยะสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินา,นานานาวรสังยุตตา สตัตตาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชัตตุปัทวาอาเสาสาสัมนโนยันตุอันันตะชินเตชะสาวะสตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญชเรชินะปัญชระมัดชัมหิวิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทวโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธธรรมานุภาวปาลิโตจะ รามิชินะปัญเรตีชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังการาทยพุทธาอัทวีสตินายกา สัเพปฏิทิตาไมาหหงมัทเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมาหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทิโตไมาหังอุเรสภคุณากโรหาทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจะทักคิเนโกนทันโยปิธิภาคสมิง โมคลาโนจจาวะเมเกทักขิเนสวเนไมหังอังซุ่งอานันทราหูโลกัสปโปจะมหานาโมอุพาสุ้งวามะโสตะเกเกสันเตปิธิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคาโว กุมารกษโปเถโรมเหสีจิตาวาทโกโสัยหังวัฒเนนิจังปฏิถาสิคุณาการโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะ เส,สาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนราสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชักคังปัจช,ชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกังขันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปาการะสันทิตาชินา,นานานาวรสังยุตตาสัตปาการะลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตา พาหิราชัตตุปัทวาออเสสาสามโนยันตุอนันตะชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธ,ธปัญชเรชินะปัญชระมัชมมิวิหรันตังมหีตะเลสัทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทวโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญเรตี ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิธิตาไมาหังมัทธเกเตมุนิสาราสีเสปฏิธิโตไมาหัง พุทโธธรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไม่หังอุเรสภะคุณากโรหาทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมคลาโนจะวามเกทักขิเนสวเนไม่หังอสุ่งอานันทราหูโล กัสโปจะมหานาโมอุพาสุงวามะโสตะเกเกสันเตปิธิพาคัสมิงสุริโยวะปะพังการโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเถโรมเหสีจิตวทะทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิถาสิคุณากโโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถรา ชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาศีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชชักังปัจช,ชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันทมโมอร,รปริตตันจะอาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชทาทนังอาสิเสสาปาการะสันธิตาชินา,นานานาวระสังยุตตาสตปาการะลังกตาวาตปิตาธิสัญชาตาพาหิรัช,ชตุปัทวาอเสสาสามัมโนยันตุอนันตชินเตชาสาวะสะโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธ,ธปัญชเรชินะปัญชระมัชมหิวิหรันตังมหีตะเลสัทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัตโว ธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธรรมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญเรตีชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโร อาทะเยเมอนุรุโธสารีปุตโตจะทักค,คิเนโกนทันโยปิธิพาคัสมิงโมคคลาโนจจวามะเกทักค,คิเนสาวะเนไมหังอาสุ้งอานันทราหูโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุ้งวามะโสตะเกเกสันเตปิธิพาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลี เราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชินโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทชักคังปัจช,ชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธมโมรปริตันจะอาตานาติยะสุตกังอากาเสฉาทนังอาสิเสสาปาการะสันทิตาชินานานา,นาวระสังยุตตา สตัตตาการลังกตาวาตปิตาธิสัญชาตาพาหิราชัตตุปัทวาออเสสาสัมนโนยันตุอนันตะชินเตชะสาวัสตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชมหิวิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธรรมานุภาวปาลิโตจะ รามิชินะปัญเรตีชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังการาทยพุทธาอัทวีสตินายกาสภะปฏิทิตาไมหัง มัทกเกเตมุนิสราสีเสปฏิถิโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิถิโตไมหังอุเรสะพะคุณากะรโรหาทะเยเม,มอนุรุธโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิธิภาคสมิงโมคลาโนจะวามเก ทักคิเนสวเนมัยหังอาสุ้งอานันทราหูโลกัสโปจะมหานามโมอุพาสุ้งวามะโสตะเกเกสันเตปิธิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมารก,กัสโปเถโร มเหสีจิตวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิถาสิคุณาการโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสา,าชลันตาศีลเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชักคังปัช,ชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธัมโมร,รปริตตันจะ อาตานาติยสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปาการะสันธิตาชินา,นานานาวระสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภาหิราชัตตุปัตถวาอาเสสาสัมมโนยันตุ อนันตะชินะเตชาสาะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญชเรชินะปัญชระมัดชัมหิวิหรันตังมหีตะเลสัทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุคุตโตสุรัโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทวโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธรรมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญเรตี สัเพสัตาสุขิตาโหนตุนิทุกขาอเวราอพยาปชาอ,อนีคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิน้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและก,กันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและก,กันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด